รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการสุขนิยม ถล่มโรคชราวัยสไตล์หมอหมอกับพวกเราทีมหมอ Anti Aging เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราก็
ครับ
มีกันสามคนอีกแล้วอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะยึดรายการแล้วครับ
แล้วตกลงโอ๊คไปไหนครับโอ๊คโอ๊คทำหน้าที่ใช่ไหมครับ
พี่โอ๊คยังทำหน้าที่ครับ
หรือว่าผมต้องโทร
เอ๊ะตรวจตรวจก็ไม่ตรวจนะคะพี่
ผมต้องโทรไปเช็คที่โรงพยาบาลหน่อยแล้วว่าออกตรวจหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะเอ้ยอย่ามามองผิงผิงตรวจตลอดช่วงนี้ไม่มีลาไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ มีมีหนุ่มที่เพิ่งไปต่างประเทศกลับมาใช่ไหมครับ
โอ้โหเสียวอันนี้เสียวสันหลังวาบเลย
ใช่ค่ะ
ครับนะฮะผิงก็มี plan จะไปใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะพี่ตรวจคนไข้ตลอดเลยนะคะขยันมากค่ะพี่
ไม่มีนะครับวันอันนี้ผมต้อง ตรวจเช็คนิดนึงนะฮะว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีไม่บกพร่องหน้าที่การงานนะครับ
ไม่บกพร่องค่ะสำหรับรายการของเราผิงก็ไม่บกพร่องสาระแน่นมากค่ะพี่วันนี้
นี่ ครับ
จะชวนพี่แล้วก็ชวนหนุ่มเนี่ย
ครับ
มาแบบเล่นกันด้วยนะคะวันนี้ไม่ฉายเดี่ยวค่ะเพราะว่าวันนี้ผิงจะมีกิจกรรมสนุกๆค่ะกับการเพาะต้นอ่อนทานตะวันแบบ
อ่า ทำอะไรครับกิจกรรมของผิงวันนี้ ครับ
ดี ไอ วายค่ะ
อืมทำไมต้องเลือกต้นอ่อนทานตะวันด้วยครับ
ค่ะเพาะไปประดับบ้านมั้งพี่
อ๋อเป็นนะเป็น
เพาะไปทาน
ไม้ประดับบ้าน
เพาะไปกิน
พี่ทำไมไม่
อ๋อ
เพาะไปกิน
ไม่ไม่เอาแบบถั่วงอกหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะมันไม่เก๋ถั่ว
มันดียังไงมันดียังไง
ไม่เก๋ใช่ไหม
ถั่วงอกพี่ทำแล้วตั้งแต่ปสามปสี่อะหนุ่ม
โอเค แซว
<laughs>
อ๋อ
เล่นครับแซวเล่น
อันนี้เก๋กว่านะคะ
ครับแล้วก็ทานตะวันก็มีประโยชน์ด้วย
อ่ะแน่นอนค่ะแต่
ครับ
ครับ
ประโยชน์เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
อ่าครับกิจกรรมของผมดีกว่าครับ
อ่าว่ามา
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เบื่อการเล่นกีฬาเดิมๆหรือว่าออกกำลังกายแบบเดิมๆครับเป็นการออกกำลังกายแบบชิคๆกับเครื่องเล่นสุดฮิปครับ
อืม
อะไรอะพี่
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ชิคชิค
อ๋อเดี๋ยวนี้เล่นเครื่อง
นะครับ มาเป็นเครื่องอันนึงที่เหมือนกับเดินขึ้นบันได
ค่ะ มันจะต่างกับ
เหมาะมาก
อันนี้
มันต่างกับขึ้นบันไดไหมพี่
มันเหมาะมากคล้ายๆขึ้นบันไดเลยแต่ว่ามันขึ้นไม่หยุด
อ๋
อืม
เดินขึ้นบันไดเคยเดินขึ้นบันไดทียี่สิบนาทีติดไหม
อ โอ้ยไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
อ่านะแต่ว่าแน่ๆเลยนะครับเมื่อยก้นไปอีกสามวันนะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็เหมาะมากนะฮะสำหรับคนที่สาวๆนะฮะที่อยากกระชับสะโพก
ค่ะ
อ๋
อ๋
อ่า
อ
รับรองว่า firm แน่นอนครับ
อ น่าสนใจมากค่ะแล้วหนุ่ม
ครับ
ครับของของผมนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของประเด็นสุขภาพ
อะ
อ่าอีกแล้ว
ค่ะ
ครับที่เราพูดถึงเลยก็คือว่าเป็นปัญหาถ้ามีเนี่ยคืออับอายแน่นอนแล้วก็คิดว่า
อันนี้น่าสนใจแน่นอน ครับ ครับ อ่า
อีกแล้วเหรอหนุ่ม
คิดใช่แล้วก็คิดว่านะครับเป็นปัญหาของใครหลายคนแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาของคนรอบข้างด้วย
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วบางทีเราไม่กล้า
ครับ
ค่ะ
บอกประเด็นสุขภาพในวันนี้นะครับก็เป็นปัญหาปากเหม็นนะครับปัญหาใหญ่ที่ใครก็รังเกียจครับ
อ
อืมไอ้เรื่องนี้มันสำคัญจริงๆนะมันเป็นเรื่องถึงความมั่นใจนะบางทีมันลามไปถึงหน้าที่การงาน
ื ม ใช่ จริงค่ะ
ใช่ครับ
ด้วย
อืม
บางทีมีเพื่อนเราปากเหม็นนะครับบางทีเราก็ไม่
นะ ครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
เราก็ไม่กล้าบอก
อ่
ๆ อ
อะไรเงี้ยบางทีเรา
า
ืม
ว่าอาจจะแบบให้ลูกอมไปหรืออะไรเงี้ย
ครับ อ่า
เออ ๆ หรือไม่เราก็เอามาพูดในรายการ
ใช่ใช่
แล้วแล้วจริงๆปากเหม็นนี่มันมาจากอะไรครับ
จริงๆมันมีสาเหตุค่อนข้าง
อ่า
อา
เยอะถ้าจะแบ่งง่ายๆครับ
ครับ
อือฮึ
ก็คือมาจากช่องปากเราเองกับอีกอันนึง
อืม
อืม
คือนอกช่องปาก
อ่
นะครับ
อืม
า
ถ้าในปากเราเองก็คือสุขภาพ
ครับ
อืม
อนามัยไม่ดีครับ
ครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
บางทีก็ตอนนอนก็ไม่ไม่แปรงฟันนอนเลยทำให้
อืม อือๆๆๆ
ครับ
แบบเศษอาหารแบคทีเรียครับไปสะสมอยู่ตาม
อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
ซอกฟัน
ฮะ
อืม
ปัญหาตามมาก็มีฟันผุนะครับมีเหงือก
อืม
ครับ
อักเสบ
ครับ
อืม
รากฟันมีปัญหาเป็นโรคปริทัน
อืม
อืม
ก็
นะครับ
ฮะ
คือปัญหาต่าง ๆ ในช่องปาก
ใช่ครับหรือ
ครับ
นั่นเอง
ว่าบางคนนะครับเอ่อใส่พวกเหล็กดัดฟันนะครับหรือหรือฟันปลอมนะครับ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
พี่อันมีป่ะครับ
ไม่มีครับเอาอีกแล้วนะฮะอะไรเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ต้องโยนมาทางนี้นะครับ
<laughs> เหล็กดัดฟันเหล็กดัดฟัน <laughs> ครับก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของคนที่ดื่มน้ำน้อยด้วยนะครับ
อาๆ ๆ
อ่า
บางคนดื่มน้ำน้อย
ใช่
ครับ
น้ำลายมันจะเหนียว
ค่ะ
แห้งครับ
เหนียวเหนียวแล้วก็ข้นมากครับเรื่องนี้ก็ทำให้เราปากเหม็นได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะๆอือฮึๆ
ครับ
อีกอันหนึ่งถ้านอกช่องปากนะครับถ้านอกช่องปากเนี่ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
อือฮึ
ช่องไหนครับ
การติดเชื้อช่องช่องแถวนี้
ช่องไซนัสครับ
<laughs> ช่องไซนัสนะครับจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไซนัสอักเสบนะครับหรือบางคนเนี่ยมีทอนซิล
อาใช่
อ่า
อืม
อักเสบแบบเรื้อรังนะครับ
ครับ
อือ ๆๆ
ก็ทำให้มีเรื่องของปากเหม็นได้หรือว่าอาหารบางชนิดนะครับทำให้เกิดกลิ่นนะครับมีอะไรบ้างครับพี่
อือ ๆ อือฮึ ใช่ ใช่ ก็อย่างจริง
มี
ๆ พวก เอ่อกระเทียม
สตอกระเทียม
อ่ากระเทียม
เอยต้นหอมเอย ทั้งหลายนะซึ่งจริง
ครับ
ๆพวกนี้มันมีประโยชน์นะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเวลาหลังรับประทานเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดูแล
<laughs>
อืม
ความสะอาด นอกจากประเภทอาหารบางอย่างแล้วเนี่ย บางคนลดน้ำหนักนะคะ แบบที่ว่า
อ๋อ
เอ่อ Atkins ก็คือทานเป็นโปรตีนสูงมากๆแล้วก็ไม่ทานแป้ง
อืม อ๋อก็ทำ
ไม่ทานอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็ส่งผลให้มันเกิดกลิ่นได้เหมือนกันนะคะ
อ
อืม
อันนี้ก็เคยเจออยู่
ืม
ครับหลายๆคนเนี่ยสงสัยมีคำถามมาถามว่าเอ๊ะทำไมตอนตื่นนอนเช้าๆถึงมีกลิ่นปากหรือปากเหม็นตอนเช้านะครับที่มาที่ไปมันก็คล้ายๆที่หนุ่มบอกเมื่อกี้นะฮะคือขณะที่เรานอนเนี่ย
นะคะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจะผลิตน้ำลายออกมาน้อยลง
อืมค่ะ
อ๋อครับ
นะพอน้ำลายออกมาน้อยเนี่ย
อือฮึ
นะฮะการที่เชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะโตขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
ในระหว่างที่เรานอนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นตอนเช้านะฮะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วย
ค่ะ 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 อืม
อ่าครับ
นะบางคนเนี่ยต้องไปดูว่ามีภาวะนอนกรนหรือเปล่า
อืมๆ
เออใช่ครับ
นะบางคนนอนกรนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความแห้งมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
อ๋อ
นะแล้วก็ทำให้ตามมาด้วยเรื่องอาการของปากเหม็น
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อืม
นะครับทีนี้เทคนิคดีกว่าเทคนิค
ค่ะ
อ่า
อ่าคนที่มีปัญหานี้นะจะดูแลยังไงอ่า
ทิปส่วนตัวเนาะ ปกติเนี่ย คือจริง ๆ ผิงก็จะแปรงฟันทุกครั้งหลัง อ่า ทานอาหารอะไรต่าง ๆอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แต่บางทีเวลาเราไปข้างนอกมันแปรงไม่สะดวก
ไม่สะดวกครับ
เพราะว่าเราแต่งหน้าทาปาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ
อืม
จะใช้วิธีใช้ไหมขัดฟันน่ะค่ะ ก็จะพก
อืม
อ่า ไหมขัดฟันกล่องเล็ก
อ๋อ
ๆ ในกระเป๋าตลอดแล้วก็
อ๋อพี่ผิงก็เอาออกมาอย่างนี้เลยป่ะครับ <laughs> ในรถนะ
<laughs> ในรถเลยพี่ก็อย่างงี้เลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราก็หาห้องน้ำนะ ล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันนะคะ
อืม
มันก็จะช่วยได้มาก
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือจริงๆเนี่ยต้องแอบกระซิบนิดนึงว่าพี่ทำวีเนียร์ที่ฟันด้วยวีเนียร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็คือการที่เราใช้วัสดุที่คล้ายเซรามิกเนี่ยมาเคลือบผิวฟันนะคะก็จะช่วยให้ฟันเนี่ยดูสวยขึ้นใช่ค่ะ
อืม แล้วแล้วของของหนุ่มทำยังไงครับ
ของผมนะครับก็เป็นคนที่แบบว่าบางทีปากแห้งง่ายก็จะพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับตลอดทั้งวันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนอกจากไปพบหมอตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราก็ต้องไปหาคุณหมอฟันแบบน่ารักน่ารักด้วยนะครับ
ครับอีกอีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้นะฮะก็คือการดูแลเรื่องของอาการไซนัสต่างๆนะฮะหรือว่าภาวะ
ค่ะ
ครับ
นอนกรน
ค่ะ
นะพวกนี้ถ้าสามารถดูแลได้เนี่ยอาการปากเหม็นก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
เรื่องแปรงฟันก็มีอีกอันหนึ่งคือแปรงลิ้นบางคนไม่ค่อยแปรงลิ้นเพราะว่าเรา
ใช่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 
ใช่ครับใช่
คิดว่าเศษอาหารเนี่ยจะติดอยู่แค่เฉพาะซอกฟันแต่ว่าที่ลิ้นก็ติดได้
ใช่ใช่ใช่ จริงค่ะ
นะฮะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสาระเรื่องของปากเหม็นวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
สรุปประเด็นให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆและสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ
แปรงฟันหลังอาหารถ้าเกิดแปรงฟันไม่ได้ก็ใช้ไหมขัดฟันนะคะแต่ถ้าเกิดทำได้จัดเต็มค่ะใช้ไหมแปรงฟัน
ครับ แล้วก็แปรงลิ้นด้วยนะครับอย่าลืมที่จะแปรงลิ้นนะฮะและถ้าใครมีโรคประจำตัวอย่างอย่างอื่นร่วมด้วยเรื่องของไซนัสนะฮะเรื่องของภูมิแพ้หลอดลมอักเสบก็ไปรักษาให้เรียบร้อยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แค่ช่วงแรกนะครับข้อมูลก็อัดแน่นเต็มที่เลยนะครับสำหรับช่วงถัดไปนะครับในเบรกหน้าเนี่ยพี่อั๋นจะพาไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับกับกิจกรรมของผมในวันนี้นะครับฟิตแบบชิคๆด้วยเครื่องเล่นสุดฮิปครับ
อื้อหือ แค่ชื่อนี่แบบว่ากินขาดแล้วนะครับพี่
ครับ
สนับสนุนโดย เครื่องซักผ้าฝาหน้าอิเล็กโทรลักซ์รุ่น ไทม์เมเนเจอร์
กลับมาถล่มโรคชะลอวัยสไตล์หมอๆนะครับกับสุขนิยมในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่อั๋นก็จะไปไปออกกำลังกายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนครับ
ฟิตแบบชิคๆด้วยเครื่องเล่นสุดฮิ
สุดฮิป
ใช่
ปนะครับแค่ชื่อนี้ก็ฟังดูบอกว่าวัยวาวุ่นมากครับดูฮิปสเตอร์มากเลย
ครับ ครับผมไม่รู้ว่าใครคิดชื่อนะครับมันพูดยากเหลือเกิน
ใช่ พูดยากมาก
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่ว่ามันมันทีเด็ดมันยังไงนะคือมัน
ครับ
คืออย่างนี้เราเราออกกำลังกายด้วยเครื่องเล่นแบบเดิมๆเนี่ยบางทีมันเบื่อไงเดิน
สงสัยอ่ะ ค่ะ
อ่า
สายพานหรือว่านั่งปั่นจักรยานอย่างเงี้ยมันอาจจะเบื่อได้
เออ อ่า
ครับ
อ่าทีนี้มันก็มีเครื่องใหม่อ่าพอมีเครื่องใหม่ก็ต้องรีบพาคุณผู้ชมไปดูเลยว่าเครื่องใหม่เป็นยังไงอ่า
ฮะ ค่ะ แล้วเครื่องนี้มันอะไรอะพี่
ครับ
มีมีสองเครื่องครับ
อ่าฮะ
อ่า
อ่าเครื่องแรกเนี่ยเหมือนเดินขึ้นบันได
อ
อื
แต่มันเป็น
ืม
ม
ลู่ขึ้นบันได
อ
คือเราเดินได้ไม่ห
อ่า
ืม
ยุดต่อเนื่องเป็นยี่สิบนาทีสามสิบ
ครับ
ค่ะ
นาทีได้เลย
ค่ะอ่าฮะ
อ๋อครับ
แล้วรับรองว่าเมื่อย
อ่าฮะ
เหนื่อย
มาก
อ่
แน่นอน
อ่านะครับส่วนเครื่องที่สองนะครับเป็นเครื่องเรียกว่า
า ค่ะ
cranking
อื
โอ้ cranking
นะฮะ
ม
cranking คือการปั่นจักรยานด้วยมือครับ
อ๋
อืมเคยได้ยินเหมือนกัน
อ่าอันนี้เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่อยากจะลดท้องแขน
อ อ
อ่าเพราะว่าเราไม่มีเครื่องเล่นที่แบบมาขยับ
ืม
cardio ให้แขนเลยเนี่ย
ไปโม่แป้งได้ไหมพี่
เออน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวบิ่งจะพาไป
<laughs> ได้เหมือนกัน
ดี ไอ วาย โม่แป้งทำเต้าหู้นะครับ
โม่แป้ง โม่แป้งชิคๆด้วยเครื่องเล่นสุดฮิต
น่าสนใจแต่ว่าอันนี้
ใช่
ใช่ไหมคะ
มันก็เป็นเครื่องแบบ
มันออกกำลังกายเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าใช้แขนแบบเต็มๆเลยเรานั่งเฉยๆรับรองว่าเมื่อยนะฮะ
เออ
จริงๆมัน
ฮะ
อืม
ใช้กับในคนไข้ก็ได้พี่อย่างคนไข้ที่ช่วงล่างเขา
อืมอืม
แบบเดินไม่ได้อะ
อ่า
อ๋อต้องออกกำลัง
เราก็ใช้ตัว
อยาก cardio
ช่วงบนใช่ไหม
plank วิ่ง
ช่วงบน
คะ
ดูก็ได้ครับใช้ช่วงบนแทนใช้แขนแทน
อ่าใช่นี่ โอ้ไวมาก
อืมอืมอืม
ครับ
เลยฮะ
อืม
จริงๆมันจะมีงานวิจัยนะครับซึ่งเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินขึ้นบันได
อ๋
อ่า
นะครับเป็น
อ
งานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ครับที่มหาวิทยาลัยโรแฮมตันครับประเทศ
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อังกฤษนะครับ
ครับ
ก็พบว่าการเดินขึ้นบันได
อืม
อืม
แบบช้าๆครับไม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องแบบว่าก้าวทีสองก้าวหรือว่า
อ่า
อ่าฮะ
รีบขึ้นบันได
ก็เดินธรรมดา
อ่าฮะ
เพราะอาจจะตกบันไดได้นะ
นี่แหละครับ
ค่ะ
อ่า
ครับก็จะช่วยเผาผลาญนะครับไขมันได้ดีกว่าการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เราไปขึ้นบันไดแบบเร็วๆด้วย
อ่
อ๋
สาเหตุก็คือว่ามัน
า
อ
จะไปทำให้กล้ามเนื้อเราครับมัดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
อ่า
ได้ออกได้ออกกำลังอย่างช้าๆแล้วก็มีความตึงตัว
ครับ
อืมอืม
มากกว่าที่เราแบบไปรีบเอ่อเดินขึ้นบันได
ค่ะ
แถมยัง
เข้าใจแล้ว
ครับ
ลดการใช้ลิฟต์ลดการใช้พลังงานลด
ใช่ครับ
โลกร้อนได้ด้วย
ประหยัด
ค่ะ
อ่า
ทรัพยากรนะครับของโรง
อื
ครับ
พยาบาล
มก็เจ้าผิงไปตรวจสายพี่อัญญาว่านะผิงกำลังเดิน
อืม อ่าพอเดินอยู่
เดินขึ้นบันไดอย่างช้า
ขึ้นบันไดช้าๆอยู่
ได้ข่าวว่าผิงทำงานชั้นหนึ่ง
<laughs>
นะครับอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ
ไม่เอาเราเราเราไปเราไปฟิตกันดีกว่าค่ะเราไปดูพี่อั๋นออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ๆครับ
กับช่วงฟิตแบบชิคๆด้วยเครื่องเล่นสุดฮิตค่ะ
ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่จะเป็นประโยชน์กับหัวใจก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอหรือวินัยในการออกกำลังกายนะครับหลายๆครั้งนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็บางทีก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันหรือจำเจถ้าเราออกกำลังกายด้วยเครื่องเล่นแบบเดิมๆหรือว่าชนิดเดิมๆนะครับในวันนี้นะครับผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาลองหากิจกรรมการออกกำลังกายใหม่ๆที่ไม่ซ้ำซากจำเจคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเทรนเนอร์บิ๊กโชแล้วนะครับนะเจ้าเครื่องนี้ Stairmaster นี่มันทำงานยังไงนะครับ
ทำงานเหมือนกับเราเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ
อ๋อฮะ
มันเป็นการ cardio ที่เน้นไปในส่วนของด้านสะโพก เน้นสะโพกเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ขึ้นบันไดนี่มันเหนื่อยแล้วฮะ
ขึ้นบันไดโดยปกติเหนื่อยนะครับผมบางคนนี่เดินขึ้นบันไดยังหอบเลย
อืม ฮะ อ่า
ทีเนี้ยครับเราเน้นขึ้นมาเครื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้เราเน้นส่วนสะโพกเอาใจสาวๆเพิ่มมากขึ้น
ครับ สะโพกอ๋อใจคนอยากคนไหนอยากมีสะโพกกระชับนี่เหมาะเลยนะเครื่องนี้ครับงั้นเดี๋ยวลองเลยไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ เชิญเลยครับผม
ครับเอาเลยนะฮะขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นเลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มยังไงดีครับนี่พอดูหน้าจอนี่โอ้โหมีโหมดให้เลือกเยอะแยะเลย
ใช่ครับ มีโหมดหลายอย่างมากนะครับโหมดโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น
อ่า
manual นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีโหมดอื่นๆ เป็นพวกแบบ Fat Burn
อ่าฮะครับ
Training Workout นะครับ
ครับ
Fitness Test พวกเนี้ยครับ
อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับจะให้ผมลองใช้โหมดไหนดีครับ
ลองโหมดเริ่มต้นของสำหรับคนทั่วไปก่อนนะครับอย่างเช่นเป็นโหมด
ดีมากเลยครับเอาเบาๆนะฮะอย่าจัดหนักให้ผมครับ
manual นะครับ อย่างเช่นพอกดเข้าไปครับผม
ครับ
มันก็จะขึ้นมานะครับ
ครับ
เรากด enter อีกหนึ่งทีก็จะเลือก level ระดับความเร็วของ
ครับ
Stairmaster นะครับ
ฮะ
จากนั้นกดเข้าไปก็คือเซตเวลาต่างๆ
อ่าฮะเอาเลย
เรากด enter อีกทีนะครับ
ครับ
จะเซตน้ำหนักเพื่อคำนวณแคลอรี่ของเรานะครับ
ได้ครับ
หลังจากนั้นมันจะให้กด go นะครับ พอเราเริ่มกด
อ่า
go ปุ๊บ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ
มีโชว์ชีพจรผมด้วยนะครับว่าตอนนี้ชีพจรผมหกสิบแปดครั้งนะครับ
อ่า ใช่แล้วครับผม
จะอัดให้ผมชีพจรขึ้นไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
อาจจะให้ขึ้นไปสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ละกันเพื่อให้ร่างกายได้
ครับ
burn ไขมันได้ดีมากขึ้นนะครับ
ครับ
อ่าจะลองแบบเพิ่มระดับเลเวลดูนะครับ
ครับ
มันก็จะเร็วเพิ่มมากขึ้น
อ่า ครับ เอาเร็วๆเลยฮะ แบบวันนี้มันเบาไป
เบาไปนะครับ
ครับ เอ่อไม่ไม่ต้องมากก็ได้ครับไม่ต้องมากครับ
อ่าไม่ต้องมากไม่ต้องมากนะครับ เราลองดูให้ดูว่าเฮ้ยการทำงานของสะโพกเป็นยังไงรู้สึก
ครับ ฮะ ครับ
ถึงการทำงานของสะโพกเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
คือปกติเนี่ยอยู่ที่ทำงานผมก็ใช้บันไดอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยสบายหน่อย
อ๋อ
อ่า
โอเคครับ อย่างตัวนี้นะครับ เวลาจะพักหรือว่าหยุดอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราอาจจะกดที่ตัว
อ่า
stop
ครับ
ด้านข้างด้านหน้าตัวนี้ได้นะครับหรือว่ากดที่หน้าจอได้เลย
ครับ
ครับ
อืม สู้ครับ โอ้โห เจ้าเครื่องนี้นี่ เมื่อยดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกดีนะครับ อันนี้เราระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเครื่องไหนต่อกันดีครับ
เดี๋ยวเราไปเครื่อง cranking ครับผม
แคลงกิ้งกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
คล้ายๆขำกิ้งไหมฮะ
ไม่ใช่ครับผม มันจะเป็นเครื่องการ cardio ช่วง upper body หรือช่วงบนของร่างกายนั่นเอง
ไม่ขำนะฮะครับ อ่า อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับแต่ช่วยหยุดอันนี้ก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ ได้ครับผม
stop เลยนะครับโอเคครับงั้นไปกันเลยนะครับ
อ่าโอเค อ่าแล้วเดินลงมาเลย
ถึงแล้วใช่ไหมฮะเครื่อง
ถึงแล้วครับ
ชื่ออะไรนะครับ เครื่องนี้
cranking ครับผม
Cranking นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าดูดูดีไซน์มันแบบโอ้โหล้ำสมัยมากฮะนึกว่า
อ่า
Avenger ฮะแล้วหลักการมันยังไงบ้างนะครับเครื่องนี้
<laughs> หลักการตัวนี้ครับ เหมือนกับเราปั่นจักรยานเนาะเปลี่ยนจากขามาเป็นแขนครับผม
ครับ อืม ครับ อ๋อ เหมือนใช้อย่างนี้เลยนะฮะ
ใช้แขนในการปั่นครับผม
อ๋อ แล้วอย่างนี้มันเหมาะกับใครบ้างนะครับ
เหมาะกับคนที่อาจจะเป็นผู้หญิงที่อยากจะกระชับต้นแขน
ครับ อ๋อครับ
หรือว่าใช้กล้ามเนื้อต้นแขนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คือหลายๆคนก็จะมีปัญหาว่าเป็นท้องแขนที่หย่อนคล้อยลงมาเลยนะครับงั้นอยากจะกระชับตรงนี้
ใช่ครับ
เจ้าเครื่องนี้ช่วยได้เลย
ช่วยได้ครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ
ลองเลยครับผมเดี๋ยวเจอคุณหมอนั่งเลยครับ
ครับ นั่งตรงนี้เลยนะครับ โอเค
ใช่ เจ้าเครื่องนี้นะครับ
ครับ
มันก็จะใช้ทำการเป็นมีทั้งแรงดึงกับผลักออกไปนะครับมีการปรับน้ำหนักด้านบนเนาะเราลองปรับมาเบาๆก่อน
อืม ครับ อ่าอ่า เบาๆดีแล้วครับ
อ่า
ครับ
ลองเริ่มดูนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นตัวผลักไปด้านหน้า
อันนี้อ่าอันนี้
อ่าอาจจะทีละแขนใช่ครับผม
อย่างนี้เลยนะครับ เหมือนจักรยานเลยนะอ่า ครับ ใช้แขนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าส่วนใหญ่
แขนเดียวก็ได้ครับ หรือสองแขนก็ได้
อ่า มันก็เบาๆสบายเนี่ยฮะ
สบายสบายครับ
ครับ
ถ้าอยากหนักอาจจะเพิ่มโหลดเข้าไปนิดนึง หรือจะดึงสองข้างพร้อมกัน
อ่า ครับ
อ่าเดินไปด้านหน้าขึ้นมา
มีท่าไหนให้ให้เลือกครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อ่าโอเคครับ
อ่า นั่นนะครับผม
ก็อาจจะถ้าเล่นไปนานๆ สิบนาที สิบห้านาทีนี้ก็
ก็รู้สึกเหงื่อซึมๆ
อ่าล้าเหมือนกันนะครับแขนนี่วันรุ่งขึ้นอาจจะแบบรู้สึกเมื่อยเลยนะฮะ
เหงื่อซึมๆครับผม อ่ารู้สึกกระชับขึ้นมา
ครับ มีท่าไหนไหมฮะ หลังจาก
เราอาจจะนี่เราใช้การดึงไปแล้วเราอาจจะเปลี่ยนนะครับ
มาด้านหน้า ครับ อ่า เปลี่ยนได้ด้วย
ปรับด้านหน้านะครับแขนออกมา
ครับ อืม
ชึบ
แหม น่าลองนะฮะอันนี้ อันนี้คือเปลี่ยนทางนะครับ
อ่า เปลี่ยนทางครับผม
ฮะ
ทีนี้เราใช้การดันออกไป
ครับ อืม
นิดนึงนั่นแหละครับ อาจจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนิดนึง
แหมมันสบายแล้วฮะ อ๋อ นี่เหมือน ในคลาสจักรยานนะฮะทำให้หนักขึ้นได้นะฮะ
อ่า เราเปลี่ยนจากใช้ขาเปลี่ยนมาเป็นใช้แขนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ทำให้เร็วขึ้นได้
อ่าเราปั่นเลยออกแรง
โอ้โห จะออกแรงมากขึ้น เออเหนื่อยครับ เอาช้าลงดีกว่านะฮะครับ
<laughs> โอเคช้าๆช้าๆครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่เบื่อการออกกำลังกายที่ซ้ำซากจำเจกับกิจกรรมเดิมๆนะครับสามารถมาทดลองกิจกรรมใหม่ๆวันนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องของ
ได้เลยครับผม
Stand Master นะครับแล้วก็ Planking นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์
Stand Master แล้วก็ Planking ครับผม
Big Show นะครับขอบคุณครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Virgin Active M Quartier Fitness Club นะครับใครสนใจก็สามารถแวะมาเล่นมาออกกำลังกายที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาถล่มโรคชะลอวัยสไตล์หมอกับรายการสุขนิยมกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดย เครื่องซักผ้าฝาหน้าอิเล็กโทรลักซ์รุ่น Time Manager
ครับกลับมาถล่มโรคชะลอวัยสไตล์หมอหมอกันในรายการสุขนิยมกันต่อนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และในช่วงนี้เช่นเคยครับหมอผิงก็จะมี
ค่ะ
สกู๊ปดีๆหรือว่ากิจกรรมดีๆให้เรานะครับ
ฮะ
ใช่ค่ะวันนี้นะ
ครับข้าง
ครับ
คะเราจะมาเพาะต้นอ่อนทานตะวันแบบ
หน้าเลย
ดี ไอ วาย ค่ะ
ครับ
อืม
โดยผิงก็จะมีลูกมือสองคนนะคะ
ครับ
มือก็จะสะอาดไม่เปื้อนค่ะวันนี้
แล้วทำไมต้องเป็นต้นทานตะวันด้วยครับผิงครับ
ค่ะเพราะชอบทานค่ะพี่
อ๋อง่ายๆไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครั
อืม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยก็จัดว่าเป็นผักที่นอกจากจะอร่อยทำง่ายแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ด้วย
บ ครับ ครับ
เหรอครับ
นะคะเพราะว่าในบรรดาต้นอ่อนทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเป็นพืชผักที่มีโปรตีนเยอะ
อืม อ๋
อืมครับ
นะคะโดยต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยนอกจากมีโปรตีนแล้วก็ยังมีวิตามินต่างๆนะคะวิตามินซีก็มี
อครับ อืม
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของพวกกรดไขมันที่ดีกับร่างกายด้วยนะคะ
ครับทีนี้ผมนึกถึงก็คือจะมีเมนูไหนครับที่พี่จะ
อืม
ค่ะ
ไป apply ใช้กับไอ้ต้นอ่อนทานตะวัน
พี่ ส่วนตัวนะพี่ชอบแบบว่าผัดกับพริกชี้ฟ้าค่ะทานเผ็ดๆกับข้าวอะไรเงี้ยแบบไทยๆเลย
ครับ อ๋อ
ครับหรือว่าอีกอันหนึ่งที่ผม
ครับ
ค่ะ
ตามพี่ผิงบ่อยๆก็คือว่ามีขนมปังนะแล้วก็ต้องทานเนี่ยครับพี่อะโวคาโด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็แล้วก็โรยไอ้นี่ลง
<laughs> ไม่
ไม่รู้อะไรอะโว
ไป
ไม่จริงไม่จริงพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเอามาโรยขนมปังพี่ทำแบบไทยๆอ่ะ
คาโดไว้ก่อน ครับ
อ๋อโอเค
แล้วหนุ่มอ่ะหนุ่มทำทานบ้างปะ
ของผมอะครับก็โดยมากก็กินกับสลัดมากกว่าครับ
ค่ะ อ๋อโอเค
ครับ
ทานแบบก็คือทานสดๆเลยก็จะยิ่งได้ประโยชน์เนาะ
ใช่ครับทานสดๆเลยมากกว่า
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะได้เลยค่ะ
ครับทำอะไรบ้างครับอันนี้
ค่ะก็อุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์ที่
ครับ
ครับ
ต้องเตรียมเนี่ยก็คือเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านที่เขาเป็นขายพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ
ครับ อ่า
ครับ
แต่ว่าพวกเอามาทอดเกลือแล้วอะไรอย่างนี้นี่ไม่ได้นะคะ
ผมไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่นะคะแล้วก็จะต้องมีกระบะนะคะก็เลือกกระบะตามชอบนะคะแต่ว่าลักษณะนี้นี่ก็จะจะง่ายหน่อยนะคะ
ครับ
ครับ
ผ้าขนหนูธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ตะแกรงนะคะ
อืม
แล้วก็อิฐค่ะอิฐนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
ดินค่ะ
ครับอิฐนี้เอามาทำร้ายใครบ้างครับพี่
<laughs> ถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกใจนะคะพี่จะ
<laughs> ไม่
อ๋อเดี๋ยว
เอาอิฐฟาดค่ะ
จะปฏิบัติตามอย่างดีครับ
แล้วก็ที่รดน้ำนะคะ
ครับ
ครับ
กรรไกรนะคะ
อ่ะ
ครับแค่นี้เอง
แล้วก็ ลูกมือสองคนค่ะ
อ๋อได้ครับมืออี
อืมครับยินดีครับ
<laughs> นะคะ
กสี่ข้างนะฮะมา
มืออีกสี่ข้างนะคะวิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะก็คือจริงๆแล้วเราเริ่มจาก
ครับ ครับ
กลางคืนเนี่ยจริงๆเตรียมมาแล้วนิดนึงเมื่อคืนก็คือเอาเมล็ดทานตะวันเนี่ยแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะแช่
ครับ ครับ อ๋ออันนี้
ครับ
ไว้ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนนะคะ
นะฮะ ครับ
อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยพอผ่านไปก็มันก็จะ อิ่มน้ำนะคะแล้วก็สีมันก็จะ
ครับ
อ๋อสีเข้มขึ้น
เข้มขึ้น
อ่า
นะคะนุ่มเมล็ดมันจะนุ่มๆขึ้นหน่อยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดที่พร้อมที่จะนำมาเพาะได้นะคะ
ครับ
อ่าครับ
ทีนี้ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวหนุ่มช่วยพี่นะ
ครับ
อ่าโอเคเลยครับพี่
ค่ะก็คือเอาตะแกรงนะคะ
อันนี้วางอยู่ข้างใต้
รองลงไปในกระถางก่อน
อ่า
ครับ
นะคะจากนั้นนะคะ
ครับผม
ตามด้วย
ตักดินใส่ลงไปค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ตักดินใส่ลงไปประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะค่ะ
อ๋อสามถึงสี่เซน
ครับ หนุ่มทำเลยนะครับ เดี๋ยวผม
ได้เลยครับ
ยืนดูด้วยครับ
อายุน้อยครับ
คุณรดน้ำคุณเตรียมรดน้ำใช่ค่ะ
เอารดน้ำอะครับ ได้ครับ
ได้ครับ แต่แล้วมันก็จะขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ทั้งหมดเนี่ยขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะ
อ่า อ๋
เจ็ดวัน
ก็จะได้ทานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเนี่ยเรามาปาร์ตี้ต้น
อ
อ๋อ
อ่อนทานตะวันกัน
โอเคเลยครับ
อ่า
เมล็ด
พอได้ประมาณ สามถึงสี่ เซนแล้วนะคะเราก็เอาเมล็ดที่แช่น้ำไว้นะคะโรยลงไปเลยค่ะอ่ะเชิญค่ะคุณหมออ่านค่ะ
ครับ ครับ อ่าโรยแล้วนะครับเตรียมตัวครับ อันนี้นะครับ โรยหมดเลยนะครับ
โรยหมดได้ได้เลยค่ะ
ทั่วๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ยาก
อืม
คือจริงๆเนี่ยนะคะการที่เราจะ
ฮะ
ปลูกเองหรือว่าการที่จะไปซื้อมาทานเนี่ยจริงๆไม่ได้ต่างมากหรอกค่ะเพราะว่าพวกต้นอ่อนพวกนี้โดยทั่วไปแล้วมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงอะนะคะเพราะว่า
ฮะ
อ๋อครับ
มันมันปลูกไม่กี่วันแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันปลูกในระเบียงปลูกอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือปลูกง่าย
จริงๆก็ ใช่ปลูกง่ายขึ้นง่ายนะคะก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเครียดมากว่าเอ๊ะต้องปลูกเองก็ได้แต่ว่าที่ปลูกเองเนี่ยเพราะว่ามันสนุกจริงๆถึงว่ามันเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะ
ฮะ สนุกมากเลยครับเนี่ย
กิจกรรมในครอบครัวสุขนิยมค่ะ
<laughs> ผมทำแล้วผมสนุกสนุก
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
โรยให้มันสนุกหน่อยเลยคะ
โรยให้ทั่วๆเลยพี่อ่ะ
โอเค
โอเคครับ
นะคะพอโรยเมล็ดไปได้แล้วนะคะ
โอเคครับ
ครับ
ก็จากนั้นเราก็นำ ตะข่ายอันหนึ่งนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็
ครับ เอาไม่ต้องมีดินกลบอะไรแล้วเหรอฮะ
ไม่ต้องแล้วค่ะแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็อันนี้เลยค่ะแบก
ครับ
เอาอีก
หามค่ะเอาอิฐนะคะ
ทาบลง
ทาบ
ทับลงไป
ไป
ลงไปทับลง
นะครับนี้ครับ
ครับ
ไปอันนี้นะคะก็เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันอัดแน่น
ครับ อ่า
อ๋อครับ
เข้าไปในตัวดินนะคะ ตรงนี้เนี่ย
รดน้ำเมื่อไหร่ครับรดน้ำเลยไหมฮะ
รดน้ำเช้าเย็นเลยค่ะนะคะ
อ๋อเช้าเย็นนะครับ
ครับ
เช้าครั้งเย็นครั้งนะคะอันนี้ก็คือเรารอหนึ่งวันแต่ในระหว่างรอหนึ่งวันนี้นะคะรดน้ำเช้าครั้งเย็น
ครับ ครับ
เป็นครั้ง
ครั้งนะคะ
ครับ
อันนี้เราทับแค่หนึ่งวันใช่ไหมครับอืมไม่
ใช่ค่ะ
อันนี้ลดลดลดได้เลยไหมฮะ
ให้ลืมนะครับ
รดได้เลยค่ะ
<laughs> ครับ
อย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ
อืม
สมมุติว่านะคะเวลาได้ผ่านไปแล้วหนึ่งวัน
ครับ
อ่าครับ
นะคะพอผ่านไปแล้วหนึ่งวันก็แนะนำให้
ครับ
ยกออกมา
นำอิฐออกอ่ะยกค่ะ
อย่าให้ยกอีกออกครับ
นะครับพี่ โอเคครับ
โอเค
หนุ่มไม่ค่อยฟิตเลยนะฮะ
จากนั้นนะคะพอยกอิฐออกนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะรดน้ำเช้าเย็นรอให้มันค่อยๆงอกมานะคะแต่สำหรับแสงนะคะก็จะบอกได้เลยว่าเขาจะชอบแสงแบบรำไรรำไรหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่คอนโดนะคะ
ครับ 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 ไว้ระเบียง
ไว้
ไว้
เลยอ่
ระเบียงคอนโดได้
ระเบียง
าครับ
เลยพี่อ่านเอาไปลองทำได้นะ
ได้ครับ
นะคะก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะเจ็ดวันค่ะ
ครับ อ่
อืม
ก็จะได้
า
เดี๋ยว
ออกมาเป็น ต้นอ่อนทานตะวัน
จริงฟังแล้วดูปลูกง่ายมากเลยนะพี่
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเราปลูกนะปลูกทานเองหรือว่าปลูกเอาไปฝากเพื่อนฝากแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักนะพี่
ครับ อ๋อต้นทานตะวันเอา
อืม
พี่เอาไป
ไปฝากแฟน
เอาไปฝากสาวไหมน่าน่ารักกว่าให้เป็นช่อดอกไม้อีกให้เป็นช่อต้นอ่อนทานตะวันสร้างสรรค์อยากให้สุขภาพดีอะไร
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เหรอฮะ สร้างสรรค์นะครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยว
คือ
อย่างเงี้ย
ผมจะปลูกให้พี่อัน
พี่พี่เอาไปให้ผิงแล้วผิงทำกับข้าวให้พี่กินดีกว่าง่ายดีนะฮะ
<laughs>
เอ้ยพี่มุกนี้ดีมุกนี้ดีเอาไปให้สาวแล้วก็บอกว่าทำกับข้าวให้กิน
อ่า ครับ
ทำ
หน่อยเออนะคะเห็นไหมทิปผิงอ่ะเด็ดเสมอ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะผิงว่าเรื่องของการชะลอวัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกินเรื่องออกกำลังกายแต่ว่า
ครับ ครับ
มันรวมไปถึงการใช้ชีวิตการหากิจกรรมสนุกๆที่ให้เราได้ฝึกสมองทำอะไร
อืม
ครับ
แปลกๆอย่างการเพาะต้นอ่อนทานตะวันอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าครับ
ค่ะพี่
ผมมีคำถามครับ
ได้เลยค่ะ
ไอ้กรรไกรเนี่ยฮะผิงเอามาตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เห็นใช้เลยฮะ
ผิงผิงเอามา
เอา
ไว้ทำอะไรครับ
เอามาตัดตาข่ายค่ะพี่แต่ตัดเอา
เอามาตัดจะขาย
อ๋อ
ไว้ก่อนแล้ว
อ๋อตอนที่มันต้นขึ้นมาก็ตัดตะข่าย
เห็นไหมหนุ่มยังรู้เลยแค่นี้ไม่รู้เหรอ
ขอโทษครับ
นะคะก็วันนี้นะคะก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานกัน
ฮะ
ฮะ
ไปจัดจัดเต็มมากเลยนะคะสำหรับ
อ่าครับ
ครับ
รายการสุขนิยมของเราในวันนี้แน่นอนว่าสัปดาห์หน้านะคะก็จะยังมีทิปดีๆไม่ว่าจะเรื่องของอาหารและออกกำลังกายเช่นเคยเลยค่ะ
มาร่วมถล่มโลกชะลอวัยสไตล์หมอหมอกับรายการสุขนิยมทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สำหรับวันนี้ผมและทีมคุณหมอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ